ไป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 ยัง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  ไอ้เอียงบัดนี้
ขี้ฝุ่นมึงนะ
มันลมหัวกุดนี่มาไปแม่
กินกูด โอ้ย
อีหยังบาดนี่ ฮะ อะ
โอ้ยสิย่างก่ายอยู่กระดาษยังไง
เออ ใส่ ข่าวสุดท้ายคนงาม
แล้วเข้าหาแสน
เฮ้ยเงินเงินโยบนี่มึงไปละ
ยังบ่ได้ใส่เติมเข้าไปสองแสน
เออว่าแล้วซะ เบิดจนบ่เหลือจักอัน
เรืออยู่
กีบแล้วแม่นบ่
เรืออยู่เขาได้อยู่คนนึง ได้งัว
อืม
ไปต่อ
ไปปะ ขอไปหม่องนี้เด้อ คือมาแดดเท่าวะ
ห้านบัวสวรรค์ก็หลายหลาย อันนี้ใช้โทรศัพท์
ถือกระตาคือคือจะสิได้หยัง
จักซื้อมาไว้ซื้อ
เอา
อันนี้ก็เข้าได้
เข้าปิดหูนี่เข้าไปหูนี่
นี่ออก ห้านเขาซื้อเสื้อผ้าอันนี้ห้านนี้
อ่านน้ำเดี๋ยวอยู่นี่เด้อ
เออหาน้ำอยู่นี่เนาะ
แม่เอาซื้อเสื้อแล้วนะแม่
ชื่อได้ไหม
เอาน้ำมะพร้าวให้แหน่
เอามือนั้นแล้วหิวไปขายคอยยังมองห้าน
แม่นแม่นแม่นขอยังชื่อเจ้า
เอาจื้อข่อยบอกเอา
ขนาดใส่ผ้าปิดปากเลยน่ะ
สมาเปิด
ก็สร้างดอกเจ้าบ่ได้จื้อข่อย
มาบ่มือนะฮะบ่ได้มาเนาะ
บ่
ก็หากะมานี่แหละ
นาน
<laughs>
มือน่ะเจ้าบ่ได้มา คันมาข่อยจื้อนะขนาดเราใส่ผ้าปิดปาก อาจักจอกสามเลยบ่
เอาเอามา
โดย
เอาน้ำยังเอื้อย น้ำน้ำข้าวเลย
เอื้อยวันนี้หาเอาน้ำกันบ่
เออน้ำยังละเสากล้วยบ่
เสากล้วยจ้า
โอ้ยอยากซักกล้วยเด้
เอา
ได้ได้
มึงจะเอาเสากล้วยหรือจะเอาข้าว
เปลี่ยนเด้อ
ได้ได้
บ่เอาแล้วมะพร้าวนะ
ได้ เอาตัวใดก็ได้เบิร์ดคนนี้ซื้อเจอ
<laughs>
คือว่าหยัง
เสาไว้นั่นแหละ
เอ้า
เอาสรุปเปลี่ยนใจ
สิเป็นหยัง
เอาข้อยก็อยากกินข้อยก็อยากกินเฉาก๊วย
อิหยังก็ได้ อันนี้ใช่บ่
บ่อันนี้อันนี้น่ะอิหยัง
อีหยังอันนั้นน่ะ
เสาเออลูกจาด
อัน ลูกอันนั้นเด้
อันนั้นคือหยัง
อันนี้ใช่บ่
นมแมว
นมแมว
ใส่หน่อยหนึ่งใส่
เคยกินนมแมว
อันบ่ แบบว่าเวลาเราใส่แล้วมันสิ
กลิ่นหอมเออหอมหอมหอม
หอมซื่อๆบ่แม่นสิว่ามันสิแบบขมหรือว่าหืนหรือว่า
ว่าบ่แม่นแบบนั้นดอก
หวาน แบบ สมัยตะกี้แบบเขาจะใส่น้ำหวานน่ะเด้
แม่นแม่น
อืม
แม่นนี่ว่าเอาใส่
สมัยคุมื้อนี้ก็ยังมีอยู่เนาะ
สมัยเดี๋ยวนี้ก็ใส่ผู้มักแม่น มื้อนี้บ่ได้มาซื้อเครื่องของโรงเรียนแล้วเนาะ
เฉาก๊วย
อ๋อ
ปีหน้าแล้วมาซื้อซอยข่อยปึ้มอิหยังก็มี
เอ้า ในไสร้านเพิ่นน่ะ
ให้ลูกให้หลานน่ะก็นี่แหละนี่
เอา
มีครบเบิดปึ้มจิ๊กซอว์หยังน่ะ
เอ้า
แล้วก็ขายอุปกรณ์ของโรงเรียน
แม่นแม่น มีครบหมด
ศูนย์ของเมืองแหละ จากกระทรวงมาแล้วมันอยู่ในนี่โลก
อ๋อ
แบบปึ้มแบบเฮียนก็มีครบเบิดหั้นนะ
เราไปดูข้างใน
โดย โดย
คนของกระทรวงแล้วพวกนี้
<laughs>
นี่แต่พวกข้างในเราไปขายซวย
เอาค่อยเอาน้ำมะพร้าวแล้วซะ
เขาซื้อสิบเขาก็ไปขายสิบห้าเรื่อง
โดย
ตามทันแล้วเปลี่ยนใจได้เพิ่นนะ
ของเขาน่ะ
หิวหยังวะ
เอาแล้วบาทนี่กิ๊กก็บ่อยู่ขายดีแท้ชื่อยังเนาะ เอาตัวใดเนาะมื้อนี้ เอาเงิน
เอ้า คือบ่ปากกับแม่ค้าแหน่สู
มีเทิร์นไหม มีเทิร์นไหม
<laughs>
เอาหยังเด้มื้อนี้ช่วย มีหมูอ้าย
ซี้นหมู เอาหยังมากินวะ หึ ช่างก็สิรออีกแหละ
อืมจ้ะ บ่ลาวนะเรามักแนวแบบปลาหมึกแนวแบบอันนี้
อิหยังอันนั้นน่ะตับบ่
บ่ปลาหมึก
แผ่นปลาหมึก
อือ
ปลาหมึกอิหยังคือเป็นจั่งซั้น
โตมันเด้ปกติสิมีแต่คอปลาหมึกหั้นเด้
ปลาหมึกยักษ์
คอมันน่ะคอปลาหมึกอันนี้นะอัน โตมัน
กุ้งคือตัวน้อยแท้
ปีกมัน
บ่ บ่ได้ถามหาตัวใหญ่ <laughs>
เอาไหม อะไรเอาสิ
โอ๊ย จักสิเอาหยังเดะ นึกบ่ออก
หมูโลสิบห้าเนี่ยบ่
หมูติ เอ้า ปลาสิอาบน้ำให้แล้ว
งามนะ
อืม ยืนแบบสวยสวย
ปูป้ากับบ่มี
อืม
พอแล้วจะสิขามไปเซ่แล้วบ่ไปจัง เห็นแล้วปูอยู่ป่าบ้านดอนเที่ยวโห
พอดีโล
โลสามเบา
เอามาแล้วเอามากิน
โลสามขีด
ฟื้นเลยพอ เรียบร้อยเนาะ
เหลือตัวเดียว
โลสามขีดครึ่ง
เอาใส่โลดนะตัวนั้นน่ะ
หินน่ะเด้
อืมใส่เบิดโล
อือ
แม่ตาอินก็จะตัดหีไม่ใส่ก็จะ
ปลาดุกเนี่ยจงไว้ให้เรา
ปลาดุกก็ให้เลาเมือป่นแลง
สิให้แล้วมานั่งเผาปลาดุกสองตัวนี่
แล้วแต่เลา
ยกใส่กันแล้วนะ
บ่ บ่เอาปลาดุก
เอาบะ
จ่ายนะแม่อีเอี้ย จ่ายค่าปลาเนาะ
เท่าไรนี่
ได้โลแปดแปดครึ่งเอาโลแปด
เท่าไหร่
โลนึงกับเจ็ดสิบ
เฮานะ
แปดขีดนะเฮาได้
แปดเจ็ด เจ็ดแปด
สี่แม่เด้อเอ้ย
เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบพัน
มึงไล่ดูคูณมึงดู
ไล่ดู
เจ็ดแปดน่ะเท่าใด
โลหนึ่ง จะพันก็เดียวเดียว
เจ็ด แบบนั้นสามสามเจ็ดกับสาวห้าสิบหก
เจ็ดสิบพัน
แสนสามที่ปลายบักเอาปะ
แสนสาวหกพัน
<coughs> อิหยังซะนี่นะ
ตับไก่
ตับล้วนล้วน
มันมีอันไตก็มี
ไตก็มีแต่ไตก็มีอันนี้
เขาจะแยกอันนั้นปลาทู
โลเท่าใดปลาทูเนาะ
สามสิบ เอาจากโล
เอาซาวพัน สามสิบเดี๋ยวสิกินบ่เบิด มันพอย่างไปหยังเกาะนะ
ประมาณโลโลนึง
พี่น้องตามน้ำแซ่บๆนะบ่ลงบ่ลงพี่น้องหลายหลาย
เออ อา อา อา
เขาไล่
เออ
หูเยอะ
<laughs>
ไล่เออเออ
ได้ดีบอกนางงามขนาดนี้
บ่เป๊ะ สีปากต้องเพิ่ม เพิ่มสีปากเดี๋ยวนี้
แว่นก็บ่ได้เอามาน้ำ
อืม บ่ต้องซั้นนะ
โอ้ยว่าเรื่องหอยทำแบบมีหอยยังบ่อยากกินหอยอยากกินอย่างอื่น
<chuckles> อืม
อยากกินหอยไม่อยากกินหอย
ก็เอาได้แต่ได้
อยากได้ปลาคอบ่
อืม
โอ้ยของเรามีแต่ปลานิ้นหมูปลาคอ
ไม่จะมาดูข้างก่อน
โอ้ยไปดูบ่าวเฮียมันจะฟ้า
มันเป็นว่า
กิน
แหม่ไม่จะเอาออกมาได้
นี่คะแนนเนี่ยเรามากินปิ้งอะไรเนี่ย
สิบห้า
ปิ้งหอย
ขึ้นตั้งห้าพันโพดโพปลาดุกน่ะเธอ
ปลาดุกสิบพันก็ได้
จับมาเบิ่งดูหนู
อันจับปลาดุกที่แม่เพิ่นเบิ่งแน่ราคาสิบห้าฟ้าเจ้าสิบพันหมดแล้ว
ปลาดุกสามมื้อแล้วบ่นี่
โอ้ยเอาบายมาดู
บอมันห้ากับสองมือเอง
เออห้างกับห้างกับมาเลยซ้ำมันนี่แหละ
อืม อืม <laughs>
ยังมันห่อนอยู่ได้ไหน
บ่อันนั้นนะเรามากินแบบ
ยังร้อนอยู่นะ
เฮ้ย ยังไงสินะปิ้งนางเรากินอยู่เดี๋ยวซื้อไปเรา
เอาปิ้งหูหมู สองปิ้ง มาสับให้ฉันด้วย
ซับให้บ่เนี่ย
รับก็ได้
ต้องสับสิ
อย่าเผาเดี๋ยวจะเอาบิ้งเลย
<coughs>
สิบห้าพัน
ไปนอนไปนอนได้อีกละโอ้ยยืนขาแน่จะสนใจห่อนไรไปกี่แม่งมูมา
เอามานะแม่ปลาดุกน่ะ เออเอาตัวหนึ่ง สิเอาสองตัวเดี๋ยวสิกินบ่เบิด
ตับไก่ปิ้งอะไรตับหมู
มันบ่แซ่บตับหมูน่ะ
ถอดใหม่บอก
ใส่คนละโขงตีคือ
บ่ บ่ถอด เสียบมันเข้าไป
เดี๋ยวเข้าไป
เรียนเลิก
อืม
เดี๋ยวเพิ่งเลิกเลยบะ
แม่
ก็จะกินยังพอแล้ว
ข้าวยุ ข้าวเหนียวข้าว
พอบอก
บ่จักแนวสิกิน
เหนียว
บ่ บ่เอา
อยู่เฮือนบริข้าว
มื้อนี้บ่หิว คันมื้อใดน่ะ คันได้มื้อใดหิวน่ะแม่นถามหาข้าวเหนียว <laughs> มื้อนี้หาก็กินมาเดะเลยบ่หิว
เอาตัวนี้เมื่อต้มปลาบ่
อือ จั่งว่ากัน เขากินน่ะนะ เผื่อเราเมือน่ะ
กูสิเอาหยังมากินนะ
กูจะจักนำมึงเหรอ
บ่แนวบ่มีแนวกินบ่มีแนวถ่าย
อืม ต่อยบักหุ่งลงโลดแหละ ဆောหยัง
เอาก็ยังมีอีกลายหนึ่งอ่ะ
ซื้อประตูเด้อบัดนี้ มีลายเดียวนี้
รอมันก่อน
เอ้า
ลายคือเพื่อนเลย
บ้านยาง
เนี่ยคือมันมีอีกลายหนึ่งมันเคยมาซื้ออ่ะมันเบิดบ่
ไม่จิก ไม่จิก เอาแนวใดมึง
บานไม้บ่เนี่ยบานไม้กับเธอเนี่ยนะอันนี้เป็นบานนะนั่นหน้าประตูแบบใหญ่เราบอกว่ามีแต่แบบนั้นเดี๋ยว
จบ จบกันพอดี
อันนี้เป็นบานประตูห้องน้ำลายแบบไม้อันนี้ก็พลาสติกบอกยางบอก
มันเป็นอะไรเฮ้ย
เป็นลายแบบไม้ได้ลายไม้อันนี้
ไส
สีไหม
เออ อุ้ย คืองามแท้
อันนี้อันนี้ด้วยค่ะอันเดียวกัน บอตัวนั้นเป็นสีขาวสีขาว
อุ้ย เลิศว่ะ
สีขาวมันลายใดของข่อยซื้อเมื่อนั้นลายนี่มันจะมีลายลายอยู่นะ
อย่าบอกนะว่าลายนี้ราคาขึ้นไปอีกนะ บ่ราคาเท่าใดลายไม้
บ่ตัวสีขาวแล้วมันเป็นลายหยัง
สองพันห้า
หึก็บอกแกให้เบิ่งแหน่
นี่แหละเบิ่ง
จากมันตัวใด
อืม
มันมีเขาค่อยค่อยเคยซื้อไปนั้นเป็นลายนี่ในเฮือนน่ะ
เออมันมีจั่งแบบอะนะเฮ้ย
นี่มันมีเบิดทุลาย แต่ว่าอันนั้นน่ะอีกลายหนึงที่วางโซ่น่ะ
ทำไมติ๊กเห็นบ่
บ่เห็นมันมา แวะบ่สิมา
นี่นะแกขางเบิ่งตัวนี้นะแม่
แต่มัน
อันนี้จะเป็นลายไหม้แบบ แต่มันเป็นพลาสติกเกลือนนะ
อีหนูมึงบ่อยากมาทำงานบ่นี่บ่ทำงานไปพร้อมมีผัวไปนำ
ก็อยากมาอยู่นะ
มีแต่ผู้ชาย อืม
หากบ่รู้ว่าเขาสิรับหรือบ่นะ
อืม
เพราะหนูกันแบกหนักบ่ได้
อาหนูจะช่วยเวียกบ่ได้หลาย
หกพันเจ็ดพี่น้องเอ๋ย
ป้า
ใส่บานน่ะเอามาเอาข้าวนะแม่อันนี้นะแม่เราจะติดบ่
ว่าติดทำไม
อือ
กาวอันหยอดมันก็ติดแล้ว
โอเคพี่น้องเก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้ก่อน
ติดอันนี้คือทรงหนักแหละ
มันงามเลยนี่
ทรงหนักก็ตัวเห็นว่าในห้องเศร้าแน่
มันก็สิเป็นเอกลักษณ์เลยพี่น้องจ๋าเพราะว่าเอ่อห้องเราน่ะอีกสีหนึ่งอีกห้องก็สีหนึ่งหั้นนะมันจั่งสิบ่ต้องหลงกันว่าห้องใดว่าซั้นก็สิจื่อเอาบานประตู <laughs> จื่อเอาบานประตูห้องเอาโอเคไหมคะหนู
โอเค
อืม
อยู่โอเคกับเรื่องผู้ชายเลย
เอ้า
โอ๊ย
นี่เขาบอกยัดใส่ให้เลย
ยัง
ว้าวมาจับยาซอยแน่
ยัดให้ข้อยแหน่ จับยัดให้ข้อยแหน่
ว้าวว้าวเนี่ย
ผู้ชายมาจับยัดให้ข้อยแหน่
ยังบ่ได้อะ
ยังบ่ได้แล้วบ่คะ
อืม
คนใดหล่อคนใดใหญ่
โอ้ยกับคนนั้นใหญ่นะสีเทาน่ะใหญ่
<laughs>
คันเรื่องคันเรื่องอันพุงใหญ่น่ะเออคนนั้นแหละ
ใหญ่ <laughs> อีเหน่า <laughs> อืม
แน่นอน
อืม